สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เอ๋พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่เป็นสหกรณ์อีกแห่งหนึ่งที่มีการปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพของประเทศนะคะ รวมไปถึงสหกรณ์แห่งนี้ยังเป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกด้วยค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านอธิบดีโอภาสกลั่นบุตรค่ะมาพูดคุยกับเราในรายการอีกด้วย ท่านอยู่ข้างเอ๋แล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ดีครับ
อยากให้ท่านช่วยบอกพวกเราหน่อยค่ะว่าจุดเด่นหรือจุดแข็งของสหกรณ์แห่งนี้ที่เกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ข้าวคืออะไรคะ
สหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดเนี่ยเป็นสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งโดยภาพรวมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ได้รับโล่พระราชทานสหกรณ์การเกษตรดีเด่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดแข็งของสหกรณ์แห่งนี้คือการมีคณะกรรมการที่ทำงานด้วยความโปร่งใสแล้วก็ตัดสินใจทุกครั้งก็เป็นประโยชน์ต่อสมาชิกฝ่ายจัดการมีความเข้มแข็งในการบริหารจัดการอยู่แล้วแล้วก็สมาชิกเองเนี่ย มีความเชื่อมั่นต่อระบบสหกรณ์แล้วก็เชื่อฟังคำแนะนำของเจ้าที่ส่งเสริมสหกรณ์หรือคณะกรรมการโดยตลอดเพราะฉะนั้นเวลาที่จะขอความร่วมมือจากสหกรณ์แห่งนี้ก็จะได้รับความร่วมมือด้วยดีพี่น้องสมาชิกเองก็ให้ความสมัครใจแล้วงานต่างๆที่ร่วมกิจกรรมก็ทำได้เต็มที่อันนี้คือจุดแข็งในการที่เขามีความร่วมมือความจงรักภักดีเนี่ย ในการที่จะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยสหกรณ์เกษตรลับแลเมืองลับแลแห่งนี้สามารถตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้สามารถตอบสนองนโยบายของกรรมการที่ที่กำหนดนโยบายให้กับพี่น้องสมาชิกได้
แล้วอย่างทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้การช่วยเหลือหรือว่าสนับสนุนสหกรณ์แห่งนี้อย่างไรบ้างคะ
ในเรื่องของโครงการเม็ดพันธุ์ผมย้อนนิดในการนโยบายของกรมในเรื่องของโครงการเม็ดพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
ที่เราทำมาปีสองปีเนี่ยเราพบว่าสิ่งหนึ่งที่สมาชิกเองต้องต้องการเวลาที่จะถึงฤดูกาลเพาะปลูกเนี่ยคือเขาไม่สามารถหาเม็ดพันธุ์ที่เขาต้องการได้แล้วก็เม็ดพันธุ์ที่เขาได้เนี่ยเขาก็ไม่มั่นใจ
ค่ะ
ว่าเม็ดพันธุ์เนี่ยได้มาตรฐานตามที่กรมการข้าวรับรองหรือเปล่าแล้วก็มีราคาสูง นะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยก็เก็บเม็ดพันธุ์เอาไว้ใช้เองซึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามจะปรับทัศนคติเขาเพราะฉะนั้นกรมก็เลยเห็นความสำคัญว่าเม็ดพันธุ์นี่ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่พี่น้องสมาชิกยังต้องการอยู่ก็เลยเชิญชวนสหกรณ์ที่มีความสามารถอย่างเช่นลับแลหรืออื่นๆเนี่ย เข้าร่วมโครงการปีนี้เรามีอยู่ประมาณเก้าสิบสหกรณ์ นะในสามสิบเก้าจังหวัดที่อยู่ในเขตภาคกลางบ้างภาคเหนือตอนล่างบ้างเนี่ยนะครับแล้วก็มีพื้นที่ปลูกประมาณสัก เก้าพัน กว่าไร่ คนหนึ่งก็ประมาณไม่เกินสิบไร่ที่จะทำโครงการเม็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีนี่นะก็มีมีประมาณก็ เก้าหมื่น หมื่นกว่าไร่
ค่ะ
ผลผลิตที่คาดว่าจะได้เนี่ยก็ประมาณสัก สี่หมื่น ตัน ที่เราจะได้ปีนี้ทั้งระบบของของขบวนการสหกรณ์เพื่อมาให้กับพี่น้องสมาชิกสหกรณ์เพราะฉะนั้นของลับแลเนี่ยสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรายพร้อมที่จะทำเม็ดพันธุ์นี้
ค่ะ
แล้วก็ ปีนี้ได้เม็ดพันธุ์ประมาณสักเก้าร้อยกว่าตัน
อืม
ก็มาทำการปรับปรุงอยู่ขณะนี้ก็ปรับปรุงอยู่ในส่วนที่กรมช่วยเหลือคือโรงคัดเม็ดพันธุ์เนี่ยที่เห็นนี่ก็คือโรงคัดเม็ดพันธุ์ที่กรมได้ดูแลมาแล้วแล้วก็การให้เงินกู้ของกองทุนพัฒนาสหกรณ์ปีนี้รู้สึกเขาเขาจะขอกู้ประมาณสักสองล้านห้าเพื่อมาใช้ในการรวบรวมเม็ดพันธุ์นี้แล้วก็มีค่าจัดการที่กรมให้เงินอุดหนุนให้เปล่านะกิโลละบาทแปดสิบตังค์
ค่ะ อืม
ที่นี่ก็ได้มาประมาณสักล้านสี่แสนบาทได้ตามจำนวนที่เขาผลิตได้เนี่ยนะครับนี่คือที่ที่กรมได้ดูแลเฉพาะสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลแห่งนี้ในปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับ
ความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ซึ่งทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ให้การดูแลมาโดยตลอดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ใช่เพื่อใครนะคะ ก็เพื่อสมาชิกของสหกรณ์ทุกคนจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากการมีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ท่านฝากถึงพี่น้องเกษตรกรไทยทุกๆคน ให้หันมาปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพเพื่อตัวของทุกท่านเองค่ะ
ผมมีความเชื่อและส่วนใหญ่ทุกคนก็มีความเชื่อว่าถ้าเริ่มต้นด้วยดีเนี่ยผลสุดท้ายมันจะได้ดีเพราะฉะนั้นการที่พี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเริ่มต้นด้วยการใช้เม็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับมีเปอร์เซ็นต์ความงอกตามมาตรฐานแล้วก็เป็นเป็นเม็ดพันธุ์ดีเนี่ยในการปลูกไปทำนาปลูกข้าวเนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่าเมื่อต้นดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ระบบที่มีการดูแลคือพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขามีความสามารถมีชำนาญอยู่แล้วก็ดูแลเหมือนเดิมอยู่แหละแต่ผลผลิตมันจะได้ตามที่เราต้องการนะครับแล้วผมก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรพี่น้องสมาชิกสหกรณ์ว่า ถ้าท่านใช้เม็ดข้าวพันธุ์ดีที่ได้รับรองจากกรมการข้าวของสหกรณ์แล้วเนี่ย พี่น้องไม่จำเป็นต้องใช้มากหรอกครับวันนี้ก็เป็นกังวลว่าพี่น้องยังมีความเชื่อว่าไร่หนึ่งถ้านานาหวานต้องใช้ถึงสามสิบกิโลซึ่งปกติทางหลักวิชาการก็บอกว่าเอาครึ่งเดียวก็พอนะครับสักสิบห้ากิโลก็พอแล้วเพราะนั้นเนี่ย ก็อยากจะเชิญชวนว่าถ้าเราอยากจะได้ข้าวดีๆเขาบอกว่า นาดีๆก็ต้องใช้ข้าวปลูกพันธุ์ดีใช่ไหมครับแล้วก็จะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นแล้วก็สหกรณ์เนี่ยจะสามารถเป็นหน่วยเป็นองค์กรที่สามารถจะรองรับเรื่องเม็ดพันธุ์ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องสมาชิกสหกรณ์พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยถ้าต้องการเม็ดพันธุ์ไหนเนี่ยท่านไปดูได้ที่สหกรณ์เขาจะมีรายละเอียดต่างๆให้แล้วก็สามารถจะซื้อจากเม็ดพันธุ์จากสหกรณ์ได้เป็นเม็ดพันธุ์ที่ผ่านการตรวจสอบของกรมการข้าวแล้วเป็นเม็ดพันธุ์ที่ได้การรับรองแล้วแล้วก็ยืนยันว่าราคายุติธรรมเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องชาวนาทุกคนว่าท่านใช้ข้าวพันธุ์ดีในการปลูกที่ท่านเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ท่านจะได้ผลผลิตตามที่ท่านต้องการจะเสริมสร้างรายได้ให้ชีวิตท่านมีรายได้มากขึ้น
วันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะ จากท่านอธิบดี ตอนนี้ว่าเดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นจากทางสมาชิกสหกรณ์กันบ้างดีกว่าค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
แต่ก่อนที่ว่าพี่มาเข้าโครงการเขามีการแนะนำว่าทำเมล็ดพันธุ์นี่ดีนะมีเงินปันผลคืนมีเงินรายได้จากจากท้องตลาดเนาะท้องตลาดมันจะถูกกว่าพอมาเข้ามาสหกรณ์นี่มันจะแพงกว่าเยอะ แล้วก็มาเข้าโครงการกับเขาดีหลายอย่างเนี่ยเขามีเมล็ดพันธุ์เขาให้จากสหกรณ์นี่เมล็ดพันธุ์ข้าวพอไปทำปุ๊บจะไม่มีหญ้าปนมีอะไรทำมันดีแหละพอมาขายเขามันจะได้ราคาดีแต่ท้องตลาดมันจะถูกกว่าเยอะ มันดีเยอะเขาช่วยเหลือหลายอย่างสมมติว่าเราลงทุนไปอย่างมันจะแพงไปอย่างกับว่าเราลงทุนเนาะมันก็จะมีเงินเฉลี่ยคืนรายได้ขายปุ๊บพอขายปุ๊บเขาจะมีเงินเฉลี่ยคืนปันผลให้อีก
กู้เงินเขาไปทำการเกษตรดอกเบี้ยมันก็ถูกเนาะนี่เราก็ทำนามันก็เริ่มดีขึ้น เพราะว่าสหกรณ์เขาส่งเสริมผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวอบรมต้องเรียกมาอบรมก่อนจะลงนาต้องมาอบรมเกี่ยวกับการวิธีทำว่าจะทำแบบไหนแบบไหนที่ว่ามันจะประสบความสำเร็จของการผลิตเมล็ดพันธุ์มันดีตรงที่ว่าเมล็ดพันธุ์มัน มันไอ้ดีความงอกมันดีอืมได้ผลผลิตดีขึ้น อืม สิ่งเจือปนมันบ่เยอะ
หลังจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นของสมาชิกกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่เราจะมาพูดคุยกับประธานสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัด และผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดสาขาตลิ่งต่ำค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่ต้องบอกว่าสาขาตลิ่งต่ำเพราะว่าที่นี่มีหลายสาขาใช่ไหมคะท่านประธานคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
มีกี่สาขาคะ
สี่สาขาทั้งสำนักงานใหญ่นะครับ
อืมมีสาขาอะไรบ้างอะคะ
ครับโอเค มีสาขาไผ่ล้อมสาขาหัวดงสาขาตลิ่งต่ำและสำนักงานใหญ่นะครับ
อืมแต่ว่าที่ที่เราอยู่ตรงนี้นี่คือโรงสีข้าวของสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดนั่นเอง
มีสี่สาขา
ต้องบอกว่าใหญ่โตแล้วก็ดูทันสมัยมากเลย อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะท่านประธานว่าจุดเริ่มต้นของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
โอ้ถ้าเริ่มแรกจริงๆนะครับสมัยนั้นสาขาตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มีโรงสีมีแต่โรงคัดนะครับ
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็มาติดตามมาโดยสร้างสำนักงานทีหลัง นะครับ พอสร้างสำนักงานเสร็จแล้วก็รื้อยุงเข้าจากสางเข้าสาขาไผ่ล้อมมาสร้างไว้ที่นี่
อืม
นะครับก่อนจะมีโรงสี
อยากให้พี่ผู้จัดการช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า แล้วขั้นตอนการผลิตข้าวให้ได้คุณภาพนั้นเนี่ยทำอย่างไรคะ
คือเราจะมีสมาชิกที่เข้ารวมกลุ่มกับเราครับก็เราก็จะคัดสรรสมาชิกมา ก็ตอนนี้เราคัดสรรอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบรายก็จะส่งเสริมให้ปลูกไว้รายละไม่เกินห้าสิบไร่อะไรเงี้ยจำกัดจำนวนด้วยครับเพื่อจะได้ให้คุณภาพข้าวที่ดีนะ
อืม
ก็ปัจจุบันนี้เราทำอยู่ที่ส่งเสริมสมาชิกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ครับ
ค่ะ ที่นี่เนี่ยที่บอกว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ อยากให้ช่วยบอกหน่อยค่ะว่ามีคุณภาพอย่างไรตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตเลยไหม
ตอนแรกเนี่ยเราเราจะสรรหาคัดเมล็ดพันธุ์มาก่อนครับก็ได้รับการสนับสนุนจากกรมการข้าวครับเมล็ดพันธุ์จากกรมการข้าวก็นำมาให้สมาชิกได้ปลูกครับเพื่อเป็นเป็นเป็นการขยายเมล็ดพันธุ์จากนั้นเราก็จะคัด คัดเสร็จก็ก็บรรจุเป็นของสหกรณ์ก็จำหน่ายนี่นี่ในเรื่องการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ครับในเรื่องคุณภาพนี่เรามีเจ้าที่ที่จะลงแปลงทุกทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับทุกทุกอาทิตย์ทุกรายมีการควบคุมดูแลตั้งแต่ขั้นตอนการหว่านการปลูกการใส่ปุ๋ยทุกอย่างครับตั้งแต่จนถึงการเก็บเกี่ยวครับการตาก
อืม ค่ะ แล้วประโยชน์ของการที่สมาชิกหันมาปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพ เขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างอะคะ
อันดับแรกเลยหนึ่งเรื่องราคาเนาะเรื่องราคาเรื่องตลาดถ้าปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวให้สหกรณ์เนี่ยเขามีแหล่งขายที่แน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ราคานี้ก็จะแพงกว่าท้องตลาดด้วยครับคืออย่างปกติทั่วๆไปเนี่ยเราเราเราซื้อข้าวเนี่ยถ้าเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์สมาชิกรายไหนที่ปลูกให้เราเนี่ยเราจะรับซื้อเพิ่มขึ้นในราคาเกวียนละ หนึ่งพัน บาท
อืม
บวกจากราคาท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
เพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท
อืม
อ่าเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเรามาคัดจำหน่ายปุ๊บมีกำไรอีกแล้วก็เฉลี่ยคืนให้สมาชิกอีกทีนึงอันนี้คือประโยชน์ในเรื่องเรื่องราคาเรื่องการตลาดครับอีกอันนึงก็คือเรื่องการควบคุมดูแลนะครับควบคุมดูแลทำง่ายในเรื่องการจัดการพวกปัจจัยการบำรุงผลิตเนี่ยสหกรณ์สนับสนุนหมดเรื่องเงินทุนนะครับก็สหกรณ์ก็ให้ให้ในอัตราดอกเบี้ยที่ถูกด้วยถูกกว่าปกติทั่วๆไปนะครับ
ก็ถือว่าเป็นข้อดีหากเราหันมาผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพนั่นก็คือในเรื่องของราคาแล้วก็การบริหารจัดการอีกด้วย
ครับ
ท่านประธานคะแล้วแบบนี้ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ให้การส่งเสริมหรือว่าช่วยเหลือในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
กรมส่งเสริมช่วยอยู่แล้ว ช่วยกิโลละสองบาท ช่วยสหกรณ์นะ คือเราคัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ทำผลงานส่งไปได้กี่ตัน ปีนี้เมล็ดพันธุ์นี้ได้กี่ตัน ได้เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็ทำโครงการส่งไป เราก็เฉลี่ยให้มากิโลละสองบาทครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีใช่ไหมคะแล้วนอกจากนี้เรื่องของความรู้เกี่ยวกับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหรือว่าความรู้เกี่ยวกับหลักการสหกรณ์ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้มาช่วยให้ความรู้ในส่วนนี้ด้วยไหมคะ
ครับใช่ครับใช่
คือในเรื่องการให้อบรมความรู้นี่เขาจะอบรมมาให้เราปีละประมาณสองครั้งแล้วก็เรื่องเงินทุนครับเงินทุนที่เราให้ปล่อยให้สมาชิกไปทำการ ผลิตเนี่ยก็ส่วนมากจะมาจากกรมส่งเสริมครับมาจากการสหกรณ์จังหวัดก็เป็นเงินกู้นะครับดอกเบี้ยถูกเนาะในเรื่องอนาคตที่เราวางแผนไว้ก็อย่างว่านะครับเราจะขยายกำลังการผลิตขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะปัจจุบันนี้เราเรามีโรงคัดที่มีคุณภาพนะครับโรงคัดเมล็ดพันธุ์ครับมีกำลังการผลิตที่เพียงพอนะครับ
ค่ะ เอ๋เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมการส่งเสริมให้มีการปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพนั้นมีประโยชน์จริงๆต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคงจะเห็นกันแล้วนะคะว่าความสำเร็จในการปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพนั้นเริ่มจากตัวสมาชิกค่ะแต่ว่าสหกรณ์นั้นก็ต้องเป็นผู้ที่คัดเลือกตัวสมาชิกที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นอย่างแท้จริงเพราะการปลูกเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพแล้วเราสามารถนำเมล็ดพันธุ์ข้าวเหล่านี้ไปขยายต่อให้กับสมาชิกคนอื่นๆได้อีกด้วยถือว่าเป็นการยกมาตรฐานของเมล็ดพันธุ์ข้าวในประเทศไทยรวมไปถึงยังยกระดับชีวิตของเกษตรกรชาวไทยอีกด้วยล่ะค่ะ
ใช่แล้วละครับน้องเอ๋เพราะว่าการคัดเลือกสมาชิกที่มีความเอาใจใส่พิถีพิถันในกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับที่จะทำให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีและสามารถนำไปเพาะปลูกช่วยลดต้นทุนและสร้างผลผลิตต่อไร่ให้เพิ่มมากขึ้นได้นะครับดังนั้นสมาชิกถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับในการสร้างความเข้มแข็งให้กับขบวนการสหกรณ์ไทยครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ยังไม่จบไปตามต่อกันที่เรื่องเล่าชาวสหกรณ์ครับ